โยธินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง สี่ คุณณัชธรนิติกูนิติกุลวงทวี ประธานฝ่ายคฤหัสถ์สร้างพระพุทธรูป ห้า นายประวัติชนะไพรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูขาด ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดที่เกล้าได้ เป็นพิธีกรและพระเดชพระคุณได้เดินทางมาณยัง วัดแห่งนี้เพื่อความเป็นเกียรติประวัติและก็เป็นสิริมงคลกับชุมชนบ้านคูขาดแห่งนี้และก็เป็นเกียรติประวัติกับเจ้าภาพผู้สร้างพระพุทธรูปไว้ในพระศาสนาถือว่าเป็นบุญอันล้นพ้น ลำดับต่อไป จะเข้าสู่พิธีกรรมอันเป็นมหามงคล ประธานฝ่ายฆราวาสคุณณัชธรนิติกุลวงศ์ทวีประธานฝ่ายฆราวาสสร้างพระพุทธรูปเข้าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญ ขอทุกท่านจงตั้งอยู่ด้วยความสงบประนมมือไว้ระหว่างอกให้งดงามที่สุดเท่าที่จะงามได้ ขอเชิญเราทั้งหลายได้อาราธนาศีลห้าโดยพร้อมกันดังๆมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ เกล้า